ตอนที่39หนังสือกลยุทธ์การปกครองประเทศและประวัติศาสตร์วิจารณ์ เป็นหนังสือที่เจ้าเขียนเองหรือ หนังสือพวกนั้นเป็นหนังสือที่ข้าเขียนกลยุทธ์ใช้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ เปล่าเพคะ ข้าเพียงแค่ว่างแล้วคัดลอกหนังสือมา พวกนั้นข้าล้วนลอกมาเพคะ ลายมือหวัดไม่สวยงามเกรงว่าจะรบกวนสายตาองค์ชายเสียเปล่าๆ ข้ากลับคิดว่าตัวหนังสือบ่งบอกถึงความเป็นเจ้าได้ดี ถึงจะดูโลดแล่นเหมือนหงส์ล่อนมังกรเหิน แต่ก็กลับเหมือนสายธาราไหล ลายมือเปี่ยมไปด้วยพลังเหมือนตัวของชายาเอง ขอบพระทัยที่ทรงชมเพคะ แต่ว่าตอนนี้ดึกมากแล้ว องค์ชายพักผ่อนเถิดเพคะ ประวัติศาสตร์วิจารณ์เล่มนั้น ข้าเขียนเรื่องราวประวัติศาสตร์เป้ยหมิงเมื่อ10 ปีให้หลัง และการทำวิเคราะห์ ถ้าเขาอ่านแล้วก็คงคิดว่าข้าแปลกประหลาดแน่ๆเลย ประวัติศาสตร์วิจารณ์ ข้ารู้สึกสนใจหนังสือสองเล่มนี้ เมื่อครู่ข้าดูเล่มที่อยู่ในมืออีกเล่มยังไม่ทันได้ดูเลย ถ้างั้นองค์ชายก็โปรดอ่านกลยุทธ์การปกครองประเทศไปก่อนเถอะเพคะ ส่วนประวัติศาสตร์วิจารณ์ข้ายังคัดลอกไม่เสร็จ วิชาอ่านใจใช้ไม่ได้เหมือนเดิม ทำไมมือข้าถึงสั่นนะ ต่อหน้าเขามักจะเก็บอารมณ์ไม่ค่อยอยู่เลย รอข้าคัดลอกเสร็จแล้วองค์ชายค่อยอ่านนะเพคะ ก็ดี ขอบใจนะ สามีภรรยาทำไมต้องขอบคุณด้วยเพคะ คืนนี้เจ้าก็พักที่นี่เถอะ ยังไงซะ ก็เป็นวันเยี่ยมบ้าน หากผู้คนสังเกตเห็นความไม่ปกติแล้วก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก วันนี้ไม่ว่ายังไงคงหนีไม่พ้นแล้วล่ะ แต่ก็ไม่น่ากังวล ร่างกายของเขา ขอเพียงไม่ใช้ผ้าแพรเหล็กนิลเก้าสวรรค์ ก็ทำอะไรข้าไม่ได้แน่ ขาขององค์ชายจิ้นไม่สะดวกจริงๆ ถ้าเก้าอี้เขาเคลื่อนที่ได้เหมือนรถม้าแล้วก็คงจะดีไม่น้อย ถ้านำล้อรถทั้งสองมาใส่ในเก้าอี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง คิดอะไรอยู่ ข้ากำลังคิดว่าองค์ชายจะแช่เท้าดีหรือไม่เพคะ ก็ดี แต่ว่าไม่ต้องให้ใครมาปรนนิบัติ เดี๋ยวข้าทำเอง ร้อนเท่านี้ได้ไหมเพคะ อืม ขาของเขาช่างขาวสวยจริงๆเลยแฮะ แถมยังเรียวขาวอีก เช็ค อีกอย่างเขาก็ไม่ใช่คนที่จะสัมผัสอะไรไม่ได้ ยก แตะ ซ่า เพลง เอ๊ะ ท่าทางแบบนี้เหมือนเด็กที่กำลังทำความผิดเลย ตั้งขึ้น แต่อย่างน้อยก็ไม่อึดอัดเหมือนเมื่อครู่แล้ว องค์ชายถึงเวลาพักแล้วเพคะ ผ้าห่ม ผ้าห่ม เจ้าสงสารข้าไหม เอ๊ะ จ้อง เขาโกรธข้าใช่ไหม รู้สึกว่าข้าสงสารเขางั้นเหรอ คนอย่างเขาคงไม่ยอมให้ใครมาสงสารแน่ๆ องค์ชายทรงจะนอนด้านไหนหรือเพคะ แต่ว่าที่นี่มีผ้าห่มเพียงผืนเดียว ถ้าท่านห่มหมดแล้ว ข้าโดนลมหนาวจะทำยังไง ข้าไม่เป็นไร แปะแปะ องค์ชายเองก็อย่าทรงเป็นหวัดเสียละเพคะ ไม่งั้นข้าคงไม่รอด ท่านกับข้าคงไม่มีทางหาย ห้องห้องนี้ไม่เหมือนห้องของสตรีทั่วไปที่มีเครื่องประทินโฉม หรือสิ่งของมีค่า บนโต๊ะกลับวางไว้ด้วยหนังสือหลายเล่ม เมื่อครู่ข้าเปิดดูหนังสือทั้งหมดของนาง หนังสือประวัติศาสตร์วิจารณ์เล่มนั้น เป็นหนังสือที่แปลกจริงๆ ไม่เพียงแต่เข้าใจประวัติศาสตร์เป้ยหมิงอย่างชัดเจน แม้แต่เหตุการณ์10 ปีให้หลัง ก็ถูกเขียนไว้แล้ว ราวกับเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อครู่โกหกนางว่ายังไม่ได้ดู ไม่นึกว่าท่าทางนางจะโล่งอกขนาดนั้น ยังมีกลยุทธ์ปกครองประเทศเล่มนั้น แท้จริงแล้วนางเขียนให้ใครกัน